Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
รันบอลต้อนรับคริสต์มาสลุงแซนต้าแจกเงินฟรี ส่งท้ายปีเก่าแจกฟรีที่ RB88
สวัสดีครับผู้ผมเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันอังคารที่ 8 มกราคม 2556 นะครับผมไปกับผมเช่นเคยครับป๊อกกี้นะครับผมก็วันนี้ก็มารับหน้าที่อัปเดตข่าวสารแล้วก็ผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับข่าวของเราก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมทั้งผลฟุตบอลแล้วก็ข่าวสารนะครับผมเด่นๆดังๆทั้งนั้นนะครับอ่ะก่อนที่จะเริ่มที่ข่าวและผลฟุตบอลนะผมก็มีข่าวดีของเรานะครับผมก็เมื่อวานนี้ครับกิจกรรมของรักบอลตลอดแจกนะครับผมก็ไปทำกิจกรรมนะครับผมเป็นครั้งที่ 34 แล้วนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ไปนำไปมอบอุปกรณ์กีฬาครับให้กับน้องๆตามโรงเรียนต่างๆผมเมื่อวานนี้ก็ไปที่โรงเรียนชุมชนวัดสาขานะครับผมที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเองนะครับผมก็มีอุปกรณ์กีฬาครับก็มีลูกฟุตบอลนะครับผมมีวอลเลย์บอลนะครับลูกบาสลูกวอลเลย์แล้วก็มีอื่นอีกมากมายผมพร้อมชุดแข่งขันกีฬาอีกหนึ่งทีมเลยนะครับผมก็ให้น้องๆนะครับผมได้ฝึกทักษะการด้านกีฬานะครับผมแล้วก็ส่งแข่งขันตามโรงเรียนต่างๆด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับผมที่ทางรักบอลตลอดแจกนะครับผมเว็บไซต์รักบอล .net นะผมก็จะทำทุกๆเดือนนะครับผมส่วนเดือนหน้านั้นจะไปที่ไหนไงก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับผม อ่ะมาที่ข่าวสารของเราบ้างนะครับผมก็เริ่มที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนดีกว่านะครับผมก็เริ่มที่ฟุตบอล FA คัพนะครับผม เมื่อคืนนี้มีเตะด้วยกันนะครับ1คู่นะครับในรอบ3ก็เป็นการเจอกันระหว่างเชลเนแฮมทาวน์นะครับผมพบกับทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับผมก็เป็นทางด้านของทีมเยือนนะครับเอเวอร์ตันนะผมว่ายังไงก็ชื่อชั้นเหนือกว่าอยู่แล้วผมก็เรียงหน้ายิงเลยนะผมเอาชนะทางด้านของเชลเนแฮมทาวน์ไป5-1ด้วยกันนะครับผม ก็ได้ประตูจากทางด้านของ นิกิชาเยโรวิชนะผมในนาทีที่ 11 นะครับเยโรวิชนั่นเองนะผมแล้วก็ทางด้านของเลตันเบนผมก็มายิงจุดโทษนะผมให้ทางด้านเอเวอร์ตันนำ 2-0 นะครับ หลังจากนั้นครับก็เป็นทางด้านของเรียวออสแมนนะผมก็ทำให้เอเวอร์ตันนำถึง 3-0 นะผมก่อนที่ทางด้านของเจ้าบ้านนะผมมาตีไข่แตกได้ 1 ลูกครับจากทางด้านของรัสเซลเพนนะครับผมก่อนที่ทางด้านของซีมุสโคแมนนะครับผมจะมาทำประตูที่ 4 และปิดท้ายด้วยเฟลมินี่นาทีที่ 89 ผมก็ทำให้เอเวอร์ตันเอาชนะไปได้ 5-1 ก็เข้ารอบต่อไปสำเร็จนะครับผมก็เราไปเจอระหว่างคู่ซันเดอร์แลนด์และโบตันนะครับในวันเสาร์ที่ 26 มกราคมนะครับ แล้วก็มาที่ข่าวของเราบ้างครับเมื่อวานนี้ก็ประกาศผลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับรางวัลบัลลงดอร์นะครับผมก็นะก็เหนือเมฆจริงๆนะสำหรับเขาคนนี้ผมไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะผมก็ ทางด้านของลิโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับผมเมื่อวานนี้ครับผมก็คว้ารางวัลบัลลงดอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในปีนี้แล้วก็ทำลายสถิติด้วยนะครับผมได้ซิล ตำแหน่งบัลลงดอร์นั้น4สมัยติดด้วยกันนะครับผมถือว่าเป็นนักเตะคนแรกด้วยนะครับผมก็ดาวยิงครับอาร์เจนตินาครับจากบาร์เซโลนานะครับผมก็ปีแล้วครับระเบิดตาข่ายไปถึง91ประตูด้วยกันนะผมก็ทุบสถิติครับเกลมุลเลอร์ผมตำนานลูกหนังของเยอรมันไปได้ที่ทำไว้85ลูกนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่งคว้ารางวัลนะครับผมนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของยุโรปมาครองด้วยหมาดๆนะครับผมแล้วก็ล่าสุดก็ได้บัลลงดอร์เป็นสมัยที่4ติดแล้วด้วยนะครับผม นะก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับผมสำหรับลิโอเนลเมสซี่ที่คว้ารางวัลนี้ไปครองนะผมก็เขาถือว่าเทพจริงๆสำหรับนักเตะรายนี้นะต้องยกให้จริงๆนะครับ ส่วนอีกรางวัลหนึ่งนะครับผมก็เป็นรางวัลทางด้านของกุนซือยอดเยี่ยมนะครับผมนี่ก็นอนมาจริงๆก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับนั่นคือทางด้านของเดลบอสเก้นั่นเองผมกุนซือทีมชาติสเปนนะครับผมก็สำหรับทางด้านของเดลบอสเก้นะครับผมก็คว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมนะผมในปีนี้ไปครองนะครับผมก็หลังจากที่พาทีมสเปนนะผมคว้าเมเจอร์ลีก3รายการติดต่อกันเลยผมตั้งแต่ยูโรนะครับผมฟุตบอลโลกและล่าสุดก็คือยูโร 2012 นั่นเองนะครับผมโดยกุนซือวัย 62 ปีนะครับผมก็เคยมีชื่อเข้าชิงนะผมรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมนะผมในปี 2010 นะผมที่พาทีมสเปนนั้นคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกไปแต่สุดท้ายแล้วก็พลาดรางวัลนี้ไปผมแต่แล้วปีนี้ครับก็ตกเป็นของเขาจนได้นะครับผมก็คว้ารางวัลนี้มานอนกอดได้อย่างสำเร็จนะครับผมก็เอาชนะเหนือทางด้านของมูรินโญ่และเป๊ป กวาร์ดิโอลาไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรางวัลหนึ่งนะที่ตามความคาดหมายนะครับผมเพราะว่าถือได้ว่ายากเหมือนกันนะครับที่จะพาทีมชาติคว้า3รายการติดต่อกันขนาดนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมก็มีอีกรางวัลหนึ่งนะผมนั่นคือรางวัลทีมยอดเยี่ยมแห่งปีนะผมปีนี้ไม่รู้อะไรนะครับผมสเปนนั้นดุจริงๆนะครับผมกวาดไปหมดเลยนะผมสำหรับทีมยอดเยี่ยมปีนี้นะครับผมก็ทีมยอดเยี่ยมปีนี้นะครับผมก็เป็นระบบ 4-3-3 นะครับผมก็ผู้รักษาประตูครับยอดเยี่ยมปีนี้ก็ได้แก่ทางด้านของกาซิยาสครับนั่นเองนะครับผมส่วนกองหลังครับก็มีทางด้านของแดเนียลอัลเวสครับผมเกราปิเก้นะครับผมเชเก้รามอสนะครับผมแล้วก็มาร์เซโลนะครับผมแล้วส่วนกองกลางผมก็มีทางด้านของชาบี้เนต้านะครับผมชาบี้ขอโทษครับชาบี้เอร์นันเดสนะครับผมแล้วก็อันเดเนสตานะครับผมแล้วก็ชาบี้อลองโซส่วนกองหน้านะครับผมก็เป็นทางด้านของนิโอเนลเมสซี่ครับ โรเมโอฟันกาวแล้วก็ทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับผม ใครที่ค้าแข่งอยู่ในสเปนกวาดหมดเลยครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดนะผมแล้วก็มีแอตมาดริดโผล่มาคนเดียวนั่นคือฟันเก่านะครับ นี่คือรางวัลบัลลงดอร์ที่แจกไปเมื่อคืนนี้นะผมส่วนรางวัลอื่นๆก็มีอีกนะผมก็ไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ Rakball .net นะครับผม แล้วก็มาที่อดีตกุนซือบ้างนะครับผมของทางด้านของบาร์เซโลนานั่นเองผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นคือทางของเป๊ป ดาวิโอลานั่นเองผมว่าก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้หยุดพักผ่อนไปยาวนะครับผมหลังจากที่อำลาบาร์เซโลนาแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะคุมทีมใดนะผมแต่ล่าสุดครับเมื่อวานนี้เองนะผมก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ได้พบกับเขาอย่างแน่นอนครับก็ทางด้านของเป๊ป ดาวิโอลานะครับผมกุนซือนะครับผมที่หลังจาก bye bye บาร์เซโลนาไปผมก็ตอนนี้ก็พักผ่อนนะครับผมก็เหมือนจะศึกษานะครับผมในการคุมทีมอีกครั้งหนึ่งผมล่าสุดครับเจ้าตัวนั้นก็ออกมาเปยแล้วผมออกมาพูดแล้วว่าฤดูกาลหน้านะครับผมในซัมเมอร์นี้นะผมจะได้เห็นเขายืนคุมทีมข้างสนามอย่างแน่นอนครับแต่ยังไม่พูดถึงนะครับว่าจะคุมทีมใดนะครับผมหลังจากที่ห่างหายจากฟุตบอลมานานนะครับสำหรับเป๊ป ดาวิโอลาผมเพราะว่าก่อนหน้านี้นะผมก็มีหลายทีมเหมือนกันที่เป็นข่าวสำหรับเป๊ปนะผมก็มีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนซิตี้เอ่ยอาร์เซนอลเอ่ยบาเยิร์นมิวนิกเอ่ยแล้วก็เชลซีเอ่ยนะครับผมนะสุดท้ายแล้วล้วนน่าจะเป็นหลายๆทีมนะผมที่จะได้คุมทีม สำหรับเป๊ป ดาวิโอลานะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็เต็งไปที่บาเยิร์นมิวนิกและเชลซีนะครับผม ต้องจับตาดูนะครับผมว่าเป๊กจะมาวาดลวดลายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือจะไปบุนเดสลีกาหรือจะไปลีกใดนะหรือว่าจะกลับไปที่ลาลิกาสเปนอีกครั้งหนึ่งนะต้องดูกันนะครับผมว่าเป็นกุนซือที่เนื้อหอมจริงๆนะสำหรับเป๊ปนะครับผม แล้วก็มาที่ศึกวันแดงเดือดนะครับผมในวันอาทิตย์นี้นะก็จะถึงแล้วครับวันอาทิตย์ที่ 13 มกราคมครับลิเวอร์พูลนะครับพบกับทางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็เป็นที่ฮือฮาเหมือนกันนะผมหลังจากล่าสุดนะผมก็ประกาศผู้ตัดสินนะครับผมที่จะทำการเป่านะผมในศึกดาร์บี้แมตช์นะครับผมแห่งเกมนี้ครับแดงเดือดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับนั่นคือทางด้านของ Howard Webb นั่นเองนะครับผมนะก็คงจะจำกันได้ดีครับสำหรับ Howard Webb นะครับผมก็เคยทำหน้าที่นี้มาแล้วผมในปี 2011 นะครับผมก็ที่ในปีนั้นถือว่าฮือฮามากเลยนะผมเพราะว่า Howard Webb นะผมก็เป่าจุดโทษหน้ากางขาเหมือนกันครับให้กับแมนยูนั้นขึ้นนำก่อนเลยนะครับผมแล้วก่อนที่จะใบแดงไล่ทางด้านของเจอราร์ดออกอีกนะครับผมก็ทำให้ฤดูกาลนั้นนะผมก็ลิเวอร์พูลแพ้ไป0-1นะครับผมแล้วก็ทางด้านของไรอันบาร์เบิลนะผมก็ตัดโพสต์รูปนะครับผมทางด้านของฮาวเวิร์ดเว็บนั้นใส่เสื้อปีศาจแดงแมนยูครับก่อนเขาจะลงโทษปรับไปในที่สุดนะครับผม นะถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ที่น่าดูจริงๆนะผมเพราะว่าทั้งสองทีมเจอกันแดงเดือดนี้ถือว่าเป็น2สโมสรที่มีแฟนบอลเยอะมากนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่แบบไหนก็ตามถ้าเขาเจอกันยังไงก็คือศักดิ์ศรีนะครับและความสนุกนะครับผมและยิ่งฮาวเวิร์ดเว็บนะเป็นตัวชูโรงสีสันด้วยแล้วนะครับผมยิ่งทำให้เกมนี้น่าติดตามเลยผมจะดูที่ว่าหลังเกมจะมีอะไรพูดถึงอีกไหมนะผมแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีอะไรเป็นประเด็นอีกอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นคู่ที่ทุกคนจับตาดูกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับศึกวันแดงเดือดวันอาทิตย์นี้นะครับผมอย่าพลาดชมครับเวลา 20:30 น.นะครับผมแล้วก็มาที่ข่าวของเชลซีกันบ้างนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวไม่ดีสำหรับแฟนเชลซีแล้วนะผมว่ามีออกมากระแสออกมาเยอะมากเลยว่าเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไม่อยู่เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไม่อยู่นะฮะสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดนะผมก็ล่าสุดนะผมเอเย่นต์ส่วนตัวนั้นออกมาเผยแล้วว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนั้นจะลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างแน่นอนนะครับผมก็แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผมนักเตะมากประสบการณ์ครับวัย 34 ปีนะครับผมก็มีโอกาสนะครับผมที่ลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปอย่างแน่นอนหลังจบฤดูกาลนี้ผมจากเอเย่นต์เองนะครับที่ออกมาเปิดเผยนะผมเพราะว่าก่อนหน้านี้นะผมก็มีข่าวมาครับว่าทางด้านของเชลซีนั้นอาจจะต่อสัญญาผมแต่แล้วล่าสุดเขาบอกไม่มีการต่อสัญญาใดๆเกิดขึ้นนะผมเพราะว่าทางผู้บริหารของเชลซีนะผมบอกกับแฟรงค์แลมพาร์ดเองนะครับแล้วก็ย้ำกับตัวผมว่าไม่มีสถานการณ์ใดในการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับสโมสรนะครับผมให้กับเจ้าตัวนะครับหลังจบฤดูกาลนี้นะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ คงจะต้อง bye bye สแตมฟอร์ดบริดจ์ไปนะครับผมหลังจากที่อยู่กับเชลซีมานานถึง 12 ปีเต็มด้วยกันครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดก็ถือว่าเป็นฮีโร่แล้วก็เป็นขวัญใจของแฟนเชลซีอย่างแท้จริงเลยนะครับผมก็ทำให้ก็ต้อง เพื่อนรักนะครับผมของจอห์นเทอร์รี่นั้นต้องค้าแข้งในทีมอื่นผมจะไปอยู่ทีมไหนนั้นก็ต้องติดตามข่าวอีกทีนึงผมแต่ ยังไงครับแฟรงค์แลมพาร์ดก็บอกว่าก็ต้องขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะผมที่หนุนหลังนะครับผมตอนนี้เขาคือเขามุ่งมั่น ทุกเกมทุกการแข่งขันนะผมที่ลงสนามเขาก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะผมเพราะว่าแฟนบอลนั้นหนุนหลังเขามาโดยตลอด 12 ปีเต็มเขามีความสุขมากในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่น่าใจหายเหมือนกันนะครับผมสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดยังไงก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในนะ ฟุตบอลนะครับผมก็ต้องจับตาดูต่อไปครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็มาที่ข่าวเพื่อนซีบ้างนะครับผมก็เป็นทางของจอห์นเทอร์รี่นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ไม่ใช่อำลานะผมแต่ก็ทำเรื่องอื้อฉาวนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่อื้อฉาวใหญ่แล้วว่าข่าวฉาวนี่สำหรับเขานี่มีเยอะอยู่แล้วนะจอห์นเทอร์รี่นะครับผมก็ล่าสุดนะครับผมก็ทางด้านของสื่อ Daily Mail นะครับผมก็ เก็บภาพได้นะผมก็คือทางด้านของจอห์นเทอร์รี่นะครับประกันหลังของเชลซีนะครับผมก็ซิ่งนะครับรถสปอร์ตหรูนะครับเฟอร์รารี่ผมมูลค่า 170,000 ปอนด์หรือราว 8.5 ล้านบาทนะครับผมไปใน สนามซ้อมนะครับผมแต่ที่ ฮือฮาก็คือทางด้านของรถเฟอร์รารี่คันนั้นไม่มีป้ายทะเบียนนะครับผมก็อาจทำให้ ทางด้านของจอห์นเทอร์รี่นั้นโดนตำรวจผู้ดีนั้นปรับเงินถึงจำนวน 1,000 ปอนด์หรือราว 50,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับนักเตะรายนี้นะครับผมก็มีข่าวเยอะแยะมากมายจริงๆนะสำหรับรายวันสำหรับจอห์นเทอร์รี่นะครับผมแต่ก็ คงเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะสำหรับรถใหม่นะของเขาก็เพิ่งออกมาก็ยังไม่มีป้ายทะเบียนก็ว่ากันไปนะครับผม แล้วก็มาที่ข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะผมหลังจากที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเหมือนจะรู้สึกทนพฤติกรรมของเกนโอไม่ไหวล่าสุดนะครับเตรียมส่งเกนโอให้กับเอซีมิลานและพร้อมที่จะทุ่มซื้อฟันเก่ามาร่วมทีมนะครับ ก็ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็เตรียมที่จะขายทางด้านของเบอร์โรเตอรี่ให้กับทางด้านของเอซีมิลานนะผมเพราะว่าฤดูกาลนี้ครับเบอร์โรเตอรี่นั้นยิงได้แค่1ประตูเองนะผมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมแล้วก็ล่าสุดครับเจ้าตัวยังปล่อยวีรกรรมนะครับผมมีเรื่องกับทางด้านของผู้จัดการทีมนั่นคือโรเบโตมาชินีนะครับผมแม้ว่ามาชินีเองจะบอกว่าจะไม่ขายก็ตามนะครับผมแต่ล่าสุดนะครับผมผู้อำนวยการฝ่ายการกีฬาครับของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นออกมาเปิดเผยว่าทางเจ้าตัวนั้นเตรียมที่จะ ปล่อยทางด้านของเกนโอนะครับผมบาโลเตอรี่นั้นให้กับเอซีมิลานหรือทีมอื่นๆที่ยื่นข้อเสนอมานะครับผมแล้วก็เตรียมจะทุ่มเงิน 45 ล้านปอนด์ยื่นซื้อทางด้านของ ไม่ใช่ฟันทางด้านของ คาวานี่นะครับไม่ใช่ฟันเก่าขอโทษทีครับทางด้านของคาวานี่นะครับผมมาร่วมทีมก็คือทางด้านคาวานี่ครับผมเป็นศูนย์หน้าของนาโปลีนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ครับยิงกระจายเลยนะผมเป็นรองแค่ดาวซันโวนะครับผมในศึกลาลิก้า ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นนักเตะที่นะยิงกันระเบิดระเบ้อนะครับแล้วก็เป็นฟอร์มที่ดีเหมือนกันแม้ว่าทางด้านของนาโปลีเองจะปฏิเสธเงินของแมนซิตี้มาแล้วครั้งหนึ่งก็ตามครับแต่แมนซิตี้นั้นก็ยังไม่หยุดนะครับที่จะเดินหน้าล่าตัวทางของเจสันคาวานี่มาร่วมทัพนะครับอย่างนี้ก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับผมว่าทางด้านของ นาโปลีนั้นจะปล่อยทางด้านของคาวานี่มาให้ทางด้านของแมนซิตี้หรือไม่นะครับผมนะเพราะว่าเป็นศูนย์หน้าที่ คนสำคัญของเขาจริงๆนะครับ วันนี้ข่าวคราวของเราก็ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับข่าวสารวันนี้นะครับผมสุดท้ายนี้เช่นเดิมผมขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับของเราครับ RB88 ผมลุ้นเกมกีฬาผ่านมือถือต้อง RB88 นะครับผมในวันนี้ก็คงหมดเวลาของผมแล้วพรุ่งนี้ผมจะอัปเดตข่าวสารนะผมแล้วก็ผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาเช่นเคยนะครับผมก็คงหมดเวลาแล้วต้องขอตัวไปนะครับผมยังไงพรุ่งนี้พบกับผมได้ใหม่เช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.